สวัสดี ฉันชื่อออร่า จากรัฐเท็กซัส ช่วยกดถูกใจและติดตามด้วยนะ ฉันอาศัยอยู่กับย่า ย่าเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้ที่ฉันสนิทด้วย หลังจากเสียพ่อกับแม่ไป ย่ารับฉันเข้ามาและเลี้ยงดูฉัน ตั้งแต่เล็กจนโต ฉันไม่ค่อยมีเพื่อนนัก ฉันมักจะจดจ่อกับการเรียนอยู่เสมอ ฉันเลยสอบชิงทุนการศึกษา ได้โรงเรียนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองได้สำเร็จ แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรตอนที่ขึ้นม.4 ทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่ฉันตัดสินใจปั่นจักรยานไปโรงเรียน แต่ขณะที่ฉันกำลังจะจอด ฉันสะดุดอะไรบางอย่างเข้า และจักรยานก็ชนเข้ากับรถคันข้างๆ แย่แล้ว ท่าทางรถดูแพงเอาเรื่องเลย แต่ตอนนี้มันกลับมีรอยบุบขนาดใหญ่จะเท่าช้างอยู่แล้ว แล้วฉันก็ยิ่งไม่มีเงินด้วย ฉันไม่มีปัญญาจ่ายค่าเสียหายหรอกนะ ต้องออกไปจากที่นี่แล้ว ทันใดนั้นเงารูปร่างร้ายกาจปรากฏขึ้นข้างหลังฉัน และหนึ่งในนั้นก็จับฉันไว้
ดูสิ เธอทำรถนายพังซะแล้ว แถมยังคิดจะหนีจากที่เกิดเหตุซะด้วย
พระเจ้าช่วยเจ้าพวกแฝดนรกนี่ เจคอบและอดัมเป็นนักเรียนที่รวยที่สุดและฮอตที่สุดในโรงเรียนนี้
ฝาแฝดนรกเองครับ แต่ไม่ได้อยู่แถวสะพานเหล็กนะ
แต่ทุกคนกลับกลัว เพราะว่าพวกเขาเป็นอันธพาล
<laughs>
และฉันดันไปชนรถพวกเขาอีก วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดเลยฉันไม่ได้จะหนีนะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ฉันแค่พลาด
โอ้แม่สาวน้อยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเธอก็ต้องจ่ายค่าเสียหายมา
ฟังนะ ฉันไม่มีปัญญาจ่ายหรอก เอาจักรยานฉันไปไหมล่ะ เอาไปได้เลยนะ
นี่เธอเล่นมุกเหรอเธอควรไปหาเงินมาชดใช้นะ
ให้ตายเถอะ ฉันจะทำยังไงกับพวกนี้ดี แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ ว่าเคยเห็นพวกเขารังแกเด็กหนักเอาเรื่อง หลังเลิกเรียนเมื่อไม่นาน ฉันเลยพุ่งออกไป ฉันรู้ความลับพวกนายนะ และฉันจะบอกให้ผอ.รู้ด้วย
ความลับอะไร
ฉันรู้นะว่าพวกนายทำอะไรไว้เมื่อวันจันทร์น่ะ พวกเขาชะงักไปเดี๋ยวนึง
คดีพลิกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
แต่แล้วเจคอบก็ร้องขึ้น
อะไรได้ไงเธอรู้เรื่องได้ไง
ถ้าให้เดาจากสีหน้าที่ตื่นตกใจของพวกเขา
เอาไงดี
ฉันรู้ทันทีว่ามันเป็นเรื่องอื่น และเป็นเรื่องใหญ่ซะด้วย แถมพวกเขาคิดว่าฉันรู้อีก หวานหมูแล้วสิอ้อเรื่องอะไรฉันจะบอกตรงนี้ล่ะ นู่น เดี๋ยวฉันบอกพวกนายทีเดียวต่อหน้าผอ.ไปกันเลย
ไม่สิรอเดี๋ยวมาคุยกันก่อนสิ
ใช่และเธอไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้น
นี่เดี๋ยวฉันดูให้ว่าจักรยานเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวฉันจะซื้อคันใหม่ให้อยากได้กี่คันก็เอาเลยเราจะทำตามที่เธอบอกทุกอย่างจะเป็นเบให้เธอด้วยแต่ขอร้องห้ามบอกใครทั้งนั้น
บ้าบอไปแล้ว รุ่นพี่ที่กุมอำนาจทั้งโรงเรียนไว้ในมือเนี่ยนะ ตอนนี้ยอมทำทุกอย่าง ขอความเมตตาจากฉัน และฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไม แต่ฉันแกล้งทำเนียน เพราะไม่อยากให้พวกเขาจับได้ว่าฉันโม้น่ะ เอาสิ งั้นเริ่มจากถือกระเป๋าให้ฉัน มันหนักมากเลย ฉันเจ็บมือไปหมดแล้วอะ วันนั้นตอนที่ฉันไปโรงเรียนและมีคนทั้งสองคนทำหน้าที่เหมือนบอดี้การ์ดส่วนตัว
ไปลงไปลงไป ยุ่งนะ ไปดิ
นักเรียนต่างมองมาที่ฉันอย่างกับฉันเป็นผู้วิเศษปราบเจ้าเด็กเกเรพวกนี้อยู่หมัด
กลายเป็นแมกนีเชียนเกิลเฉยเลยเว้ย
วันรุ่งขึ้น ระหว่างที่ฉันออกจากบ้าน เจคอบรอฉันอยู่ในรถคันใหม่ของเขา
เฮ้ย
นับวันยิ่งอลังแฮะ
เอ้ยฉันมารับเธอ ไหนว่ามาวันนี้เธออยากไปทะเลหรือไปดูหนัง
อะไรนะไม่ไปฉันอยากไปโรงเรียนและเข้าเรียนฉันมีงานที่ต้องส่งอาทิตย์หน้าด้วยนะ
โอ้เธอหน้าออร่า enjoy บ้างสิแล้วไม่ต้องไปเรียนหนักมากให้อดัมทำการบ้านแทนก็ได้ปกติเขาก็ทำให้ฉันตลอดแค่นี้สบายมาก
ฟังดูดีนะแต่ฉันไม่มั่นใจว่าฉันไว้ใจพวกเขามากพอที่จะไปเที่ยวนอกโรงเรียนด้วยไหมเกิดพวกเขาวางแผนจะลักพาตัวฉันเพราะไอ้ความลับบ้าๆนั่นล่ะฉันยังคงยืนยันที่จะไปโรงเรียนไปถึงโรงเรียนทั้งสองยังตามฉันไปทั่วไอ้ช่วงแรกฉันก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิงอะนะแต่ผ่านไปสักพัก
ของที่สั่งได้แล้วครับ
ฉันเห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหา หลังมื้อเที่ยงฉันมีซ้อมเต้นบัลเล่ต์พอเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผู้หญิงทุกคนในนั้นก็เริ่มกรีดร้องพอหันมาดูก็ต้องตะลึงที่เห็นไอ้เจ้าต้องสองคนนั้นตามฉันเข้ามา นี่พวกนายเสียสติกันหรือไงนี่มันห้องเปลี่ยนเสื้อผู้หญิงนะ
เหตุผลแค่นั้นก็มากพอให้เราเข้ามาแล้วใช่ไหมอดัม
ฉันผลักพวกเขาออกและล็อกประตูไว้ แต่พอไปที่ห้องเต้นรำพวกเขาก็อยู่ที่นั่นแล้วในชุดบัลเล่ต์และเต้นเหมือนคังคก เรื่องบ้าอะไรเนี่ยพวกนายทำอะไรอยู่ไม่ต้องตามฉันไปทุกที่ก็ได้นี่
ต้องตามสิเราเสี่ยงไม่ได้เกิดเธอไปบอกผอ.ลับหลังเราล่ะ
ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก
แม่รู้อะไรไหมเราไม่ไว้ใจเธอ
เขาหล่อนะคะแต่ว่าเขาแปลกอะค่ะเขาสองคนไม่ยอมห่างฉันเลยพอถึงเวลาฉันแสดงทั้งคู่ก็เริ่มส่งเสียงเชียร์และโห่ร้องเหมือนเป็นแฟนตัวยงของฉันเวทีเลยไหมคะความลับอะไรกันแน่เนี่ยที่ทำให้ทั้งคู่ยอมทำอะไรแบบนี้เพื่อไม่ให้ฉันไปหาผอ.แต่ถึงฉันอยากจะรู้ฉันก็อยากให้พวกเขาไปให้พ้นๆเหมือนกันวันรุ่งขึ้นฉันออกจากบ้านก่อนที่ทั้งสองจะมาถึงและแม้แต่ที่โรงเรียนฉันก็คอยระวังพวกเขาไว้ ในช่วงพักเที่ยงนักฟุตบอลของโรงเรียนที่ฉันแอบชอบเขาสุดๆได้มานั่งข้างๆฉัน
เธอเองสินะที่สยบพวกเด็กรวยนั่นนี่ไม่คิดเลย เก่งนะเนี่ยฉันชอบผู้หญิงที่แข็งแกร่งและมีอำนาจเหมือนเธอ เราไปเดทกันไหมเฮ้ยยังไม่หมดรอบเลย
เฮ้ย เอ็มเป็นใครไว้หน้าหรอ
อดัมจับคอเสื้อเขาขึ้นมาแล้วเหวี่ยงออกจากที่นั่ง
ไอ้นู่นไหม เธออยากจะเปลี่ยนมาลองเจอผู้ชายแข็งแรงและมีอำนาจแทนไหม
อดัมหยุดนายทำอะไรน่ะทันทีที่อดัมปล่อยเขาก็เผ่นทันควัน
ไปอีกเหรอ ไปดิ
นี่นายทำแบบนั้นเพื่ออะไรอ่ะเขากำลังจะชวนฉันไปเดทอยู่แล้ว
มันก็ชวนทุกคนนั่นแหละไอ้นั่นมันบัดซบจะตาย
อ๋อพักนี้นายได้ส่องกระจกดูบ้างไหมนายนั่นแหละบัดซบพูดจบฉันก็ผลักเขาและเดินออกไปด้วยความโกรธตกบ่ายฉันอยู่ในห้องสมุดและเห็นนักฟุตบอลคนนั้นจูบผู้หญิงคนหนึ่งหลังชั้นหนังสืออดัมพูดถูกแต่นั่นบัดซบจริงด้วยฉันหยิบหนังสือขึ้นมาและปาไปที่หัวเขา สมควรแล้วล่ะหลังจากนั้นฉันก็กลับมาทำการบ้านคณิตศาสตร์แต่ทำยังไงก็ตอบไม่ถูกสักที
ใจเย็นแม่เสือสาวเดี๋ยวฉันช่วยเอง
ช่วยฉันเนี่ยนะนายรู้เหรอว่าโห นายทำได้ไงอะ
รู้ดิเรียนเก่งนะเว้ย
ฉันอึ้งที่ผู้ชายคนนี้ที่ดูเหมือนเขาคงซื้อเกรดด้วยเงินของพ่อจริงๆแล้วเขาเรียนเก่งมากและเขาก็ช่วยฉันทำการบ้านด้วย
เห็นหน้าหล่อคิดว่าเรียนไม่เก่งไง
และเอาเข้าจริงนะ ฉันเริ่มรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย ระหว่างที่ฉันกำลังจะขอโทษ ที่ว่าเขาบัดซบ เจคอบก็พรวดพราดเข้ามาในห้องสมุด
ขอบใจที่จับตาดูเธอช่วงที่ฉันไม่อยู่
นั่นสินะ อดัมแค่มาเฝ้าฉัน ฉันรู้สึกโง่มากที่คิดว่าเขาใจดีกับฉัน
ไหนใครพร้อมไปดูหนังสไปเดอร์แมนภาคใหม่มั่ง
โอ้พระเจ้า ฉันรอดูเรื่องนี้เป็นเดือนๆ ฉันกรี๊ดดีใจด้วยความตื่นเต้น
อะไรเนี่ย
จนบรรณารักษ์ไล่พวกเราออกมา
เกี่ยวอะไรด้วยนะ
เย็นวันนั้นหลังออกจากโรงหนัง อากาศค่อนข้างเย็น ตอนนั้นเอง อดัมถอดแจ็คเก็ตออกและคลุมตัวฉันไว้
ดูเหมือนเธอจะหนาวนะรับไป
ช่างเป็นนักแสดงที่เก่งจริงๆ ฉันรู้ว่าถ้าไม่ใช่เพราะความลับของพวกเขา ต่อให้ฉันขอความช่วยเหลือ เขาคงไม่สนใจแม้แต่นิด
ซาสึเกะไปก่อนนะปล่อยให้อยู่กับนารูโตะไปแล้วกัน
ไม่นานเขาก็วิ่งไปเอารถ ตอนนั้นที่เจคอบจับมือฉันและดึงเข้าไปใกล้ นี่ นายทำอะไรน่ะ
โอ้ยให้ตายสิ ฉันดูออกหน้าว่าเธอชอบฉัน เธอถึงมาแบล็กเมลฉันแบบนี้
ฮะ
จะได้อยู่ใกล้ฉัน
ว่าไงนะ นายฝันไปเถอะ
ทัศนคติแบบนั้นมันทำให้ฉันคลั่งเธอเป็นบ้าเลยที่รัก เอาเป็นว่าเราจูบกันเลยดีไหม
อีตาบ้านี่ ฉันกำลังจะผลักเขา แต่ว่าจู่ๆอดัมก็ดึงเขาออกไป และต่อยหน้าเขาอย่างจัง จนเจคอบล้มลงก้นจุกพื้น
แกกล้าดียังไงถึงมาแตะเธอ
อะไรวะเนี่ยพวก แกลืมไปแล้วเหรอว่าตัวเองเป็นใคร แกมันก็แค่หนูท่อต่ำๆเหม็นบูดที่ประทังชีวิตด้วยของเหลือจากฉัน แล้วกล้าดียังไงมาแตะต้องฉัน
หนูท่อต่ำๆเหรอ เขาพูดเรื่องอะไรน่ะ
ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใครแต่ว่าแกอย่ามาแตะต้องเธออีกถ้าแกยังทำอีกแล้วก็ฉันจะเอาของเหลือๆเนี่ยแหละยัดคอแก
ว้าว นี่อดัมเขาดูเป็นคนละคนไปเลย เขาจับมือฉันแล้วเราทั้งคู่ก็ออกจากที่นั่นมา
มานี่ตามมาเร็วออกจากโคโนฮะกัน
ตลอดทางกลับบ้านเขาไม่พูดอะไรเลยสักคำ และฉันรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับเขาที่ฉันไม่รู้ ฉันเริ่มอยากรู้มากขึ้นเรื่อยๆ พอถึงบ้าน ฉันยื่นเสื้อแจ็คเก็ตคืนเขา และอดไม่ได้จริงๆที่จะถาม อดัม ทำไมเจคอบถึงพูดแบบนั้นกับนายเหรอ นี่นายก็รวยเหมือนกันนี่
ไม่เปล่าเลยออร่าฉันรู้ว่าภายนอกดูเป็นแบบนั้นแต่ว่าฉันอยู่กับเจคอบตลอดฉันมันก็แค่คนจนๆคนหนึ่ง
ฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลย
พ่อฉันเคยทำงานให้กับพ่อเจคอบแต่ไม่กี่ปีที่แล้วพ่อเพิ่งเสียไปและฉันก็มีแม่ที่ป่วยต้องดูแลเจคอบเลยโน้มน้าวพ่อเขาให้รับเราไว้และเขาก็คอยช่วยเหลือฉันเรื่องเงินตั้งแต่นั้นมาฉันก็เลยต้องทำตามที่เขาขอ
โอ้ ใจฉันตกไปอยู่ตะตุ่มตอนที่ได้ฟังอย่างนั้น และตอนนั้นเองฉันกอดเขาแน่น ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่นายทำให้ฉันวันนี้อดัม และฉันก็ขอโทษด้วย
ไม่ต้องห่วงเขาสมควรโดนแล้วแต่ฉันเสียใจจริงๆที่เธอต้องเห็นเราทำเรื่องนั้นถ้าไม่เห็นแต่แรกเธอก็คงไม่ต้องมาพัวพันกับคนบัดซบอย่างพวกเรา
เห็นอะไรเหรอ ตอนนั้นเขามองมาที่ฉันด้วยความตกใจ ความลับไง เขากำลังพูดถึงความลับนั้นอยู่ อ๋อ ใช่ใช่ฉันเห็นหมดเลย
เดี๋ยวนะ เธอไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร คิดอีกทีนะเธอไม่เคยพูดด้วยซ้ำเพราะเธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงล่ะ
ก็ฉันตกใจแล้วพวกนายก็สันนิษฐานเองนี่ว่าฉันรู้ความลับน่ะ
ออร่า เธอทำแบบนี้ได้ไง เท่าที่ฉันรู้ความเร็วของเจคอบ ถ้าเขารู้ว่าเธอไม่รู้เรื่องนี้ เขาจะพระเจ้า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
เขาเดินออกไปด้วยความโกรธ ตอนนี้หัวใจฉันเต้นรัวไม่เป็นจังหวะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป วันรุ่งขึ้นตอนที่ฉันไปโรงเรียน ฉันเห็นอดัมยังอยู่กับเจคอบ แต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เหมือนมีใครต่อยเขาอย่างแรง แน่นอนฝีมือของเจคอบตัวดีแน่ ช่วงที่อดัมอยู่ในห้องน้ำคนเดียว ฉันไปหาเขา ทำไมนายปล่อยให้เขาทำแบบนี้ล่ะ ฉันรู้นะว่าเจคอบทำร้ายนาย
เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นหนี้บุญคุณเขา เธอไม่ต้องเอาตัวเองมายุ่ง ฉันไม่ต้องการให้เธอเจ็บตัว
แล้วนายจะปล่อยให้ตัวเองเจ็บอยู่คนเดียวเหรอ มันไม่ควรเป็นแบบนี้นะอดัม นายจะปล่อยให้เขาทำลายชีวิตนายแบบนี้ไม่ได้ สิ่งที่เขากำลังทำกับนายและเด็กคนอื่นๆในโรงเรียนมันต้องหยุดได้แล้ว
ใช่ แต่ฉันทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ได้สิ นายตัวติดเขาตลอด นายรู้ทุกอย่างที่เขาทำ และนายก็ไปบอกผอ.ให้หมดเลยสิ
แต่ทุกอย่างที่เขาทำ ฉันอยู่กับเขาตลอด ฉันช่วยเขา ถ้าไปฟ้องฉันก็โดนไล่ออกไปด้วย และฉันกับแม่คงได้นอนข้างถนนกันพอดี
ในตอนนั้นเอง เจคอบโผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ และดันฉันติดกำแพง
แล้วเธอกำลังวางแผนจะทำลายฉันงั้นเหรอ เธอไม่รู้แล้วว่าเธอกำลังเล่นอยู่กับใครแม่นกน้อย
แกเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร ไอ้หน้าปลาบู่เอ้ย ฉันเอาหัวโขกหน้าเขาอย่างแรง
ฮะ
และเขาก็ล้มลงกับพื้นร้องด้วยความเจ็บปวด อดัมคว้ามือฉันแล้วเราก็วิ่งออกไป
ฉันจะพาไปหาผอ.เธอพูดถูก ฉันจะมัวขี้ขลาดแบบนี้ และปล่อยให้เขาทำร้ายทุกคนไม่ได้ โดยเฉพาะเธอออร่า ส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงค่อยว่ากัน
ฉันจะอยู่ข้างนายนะ เราเข้าไปในห้องของผอ.และอดัมก็สารภาพทุกอย่าง ตั้งแต่เรื่องที่เจคอบกลั่นแกล้ง จนถึงความลับที่ใหญ่ที่สุด หลังจากที่ผอ.บอกเจคอบว่าเขาสอบตกเกือบทุกวิชา เจคอบก็อาละวาดทุบรถใหม่ของผอ.ในคืนวันนั้น เขาทุบหน้าต่างและไฟรถ รวมถึงพ่นสีทั่วด้วยความช่วยเหลือจากอดัม ผอ.เรียกเจคอบเข้าพบทันที และบอกกับเขาว่าจะถูกไล่ออก ในฐานะที่อดัมสารภาพทั้งหมด เขาจะโดนแค่พักการเรียนชั่วคราว และก็ต้องทำกิจกรรมจิตอาสา และทันใดนั้นเจคอบก็อาละวาดใส่อดัม
ไอ้ชึมสวะโสโครกฉันให้ข้าวแกกินแต่แกกลับหักหลังฉันแกก็จบเหมือนกันต่อให้แกไม่โดนไล่ออกแกก็เรียนต่อที่นี่ไม่ได้ถ้าฉันไม่จ่ายค่าเทอมให้แล้วแม่แกอีกเขาจะเป็นคนจ่ายค่ารักษาคงดีกว่านี้ถ้าแกทำตามคำสั่งฉันเหมือนลูกหมาเท่านี้ชีวิตแกก็จบแล้ว
และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พ่อของเจคอบเดินเข้ามาด้วยท่าทางตกใจ
พอได้แล้วฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าฉันเลี้ยงลูกได้เฮงซวยขนาดนี้แกกล้าดียังไงเอาเปรียบคนที่น่าสงสารแบบนี้อดัมเธอไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวที่เหลือลุงจัดการเองพ่อครับ พ่อครับผมขอโทษจริงๆหุบปากได้แล้วผอ.แกเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วทางโทรศัพท์และที่เหลือฉันก็ได้ยินเองกับหูฉันจะส่งแกไปเตรียมทหารเดี๋ยวนี้เลย
เจคอบอ้อนวอนพ่อเขา แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล ตอนที่ฉันกับอดัมเดินออกมาจากห้อง ฉันหันไปหาเขาและถามว่า นายเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลย เพราะเธอเลยออร่า ฉันเลยกล้าสักที
ฉันแค่ดีใจมากๆนะที่ทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับนาย ตอนนี้ไม่มีความลับแล้ว นายจะยังใจดีกับฉันอยู่ไหมนะ
แน่นอน ฉันจะคอยถือกระเป๋าให้เธอทุกวันเลย
แล้วเขาก็ดึงฉันเข้าไปจูบ